คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะสำหรับผู้ที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ รับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามลอกเลียนแบบเด็ดขาด
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม เลือกให้เธอไม่ไปได้หรือเปล่า ไปไหนเล่าทุกคน ไปไหนเล่ามาเล่นเกมในค่าย พี จี กันดีกว่านะคะ กับสาวถ้ำ ไปลองเกมแปลกๆมาเว้ยทุกคน <laughs> ไปตีซอมบี้นะคะ ก็เหมือนเกมยิงปลาคล้ายๆกันเลยนะคะ มีผู้เล่นในห้องเดียวกันกับเราด้วยนะคะ ถ้าใครอยากจะลองเกมซอมบี้โง่ๆนะคะ แต่แม่งไม่ได้เงินนะบอกไว้ก่อน <laughs> มา จัดงามๆสักรอบแรกซื้อ free spin ไปเลยนะคะ หนึ่งพัน บาทกับทุน ห้าพัน โอ้ปวดหัวเลยว่ะ และดูหน่วงๆอีกแล้วนะคะ สำหรับค่าย พี จี ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะช่วงนี้เป็นที่เน็ตกูหรือเปล่านะคะเพื่อน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ใครที่เล่นแล้วมันยังรู้สึกว่าหน่วงๆนะคะทุกคน หน่วงเหมือน แน่ เหมือนอะไร <laughs> หน่วงเหมือนอะไร เซ็นเซอร์ไว้นะคะ ไม่ได้พูดออกไป ไม่ได้พูดออกอากาศไปนะ ไปคิดกันเอาเองนะคะ ในวันที่ฝนตกแบบนี้นะคะ กูก็ได้เงินมาเกมเดียวเท่านั้นเองนะ ขออีกหนึ่งเกมแล้วกันนะคะ สำหรับสาวถ้ำขย้ำใจนะคะ <laughs> เฮ้ย กูเหนื่อยกับเกมซอมบี้มากๆเลยนะคะ เพื่อนเป็นเกมที่แบบโง่มากๆนะคะ ใครที่แบบไม่โง่เล่นไม่ได้นะ บอกไว้ก่อนเลย <laughs> ไปรอรัดเขาเว้ยเฮียไม่ได้สักบาท กูก็งงคือกัน หมุนโคตรนานทุกคนไม่รู้ว่าเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์เขาหรือว่าเน็ตบ้านกูนะ ใครหน่วงนะคะ ใครที่เข้าไปเล่นเกมสาวถ้ำแล้วหน่วงช่วยบอกด้วยนะคะ คอมเมนต์มาบอกหน่อยว่าปกติกันไหม ถ้าไม่ปกติก็คงจะเป็นที่บ้านกูแล้วละนะคะ คงจะเป็นที่บ้านดิฉันแล้วล่ะนะคะ อย่างสวย โอ้โหปวดหัวเลยว่ะทุกคน ปวดหัวเลย ถ้าหมุนช้าขนาดนี้นะ ตอนนี้นะคะเล่นอยู่สองค่ายด้วยกันนะคะ อีกค่ายหนึ่งที่เคย ลงคลิปให้ดูช่วงในช่องไลฟ์นะคะ เจหนิงไลฟ์นะคะทุกคนก็ไม่ค่อยได้เล่นแล้วนะ ส่วนมากจะมาเล่นที่ค่ายนี้มากกว่า เพราะมันอัปเดตเกมใหม่มาเรื่อยๆนะคะ อีกค่ายหนึ่งก็จะเป็นแบบ โซนแนวแปลกๆ ค่าย พี พี Evo Pay อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ ทุกคนถ้าใครอยากเปลี่ยนค่ายก็ถามมาได้เลยนะคะ เว็บที่เคยเล่นมาเมื่อก่อนนะคะ เป็นเว็บอะไรนะ เบื่อแล้ว พี จี อยากเจอค่ายอื่นบอกได้นะ อยากเจอบอกได้นะคะ สวยงาม ในการซื้อ free spin ไม้แรกบวกมาเก้าร้อยบาท สวยงาม เบื่อว่ะทุกคนเล่นแล้วมันหมุนช้าหน่วงๆแบบนี้ไม่ค่อยปลื้มสักเท่าไหร่เลยนะ อารมณ์บดีเลย ทั้งหมดทั้งทั้งหมดทั้งมวลลงไปแล้วสองเกมนะคะ บวกมาพันเดียว <laughs> ตลกมาก ถ้าเป็น พี จี นะ ป่านนี้กูบวกลืมล่ำบ้านแตกไปแล้วนะคะ ฟ้าคงถล่มทลายลงมาแล้วล่ะ เพื่อนแล้ว เก่งไปอีก คือสิหมานคักเนี่ย สวยงามดอกแรกกำไรพันสองนะคะทุกคน จะเอายังไง ก็ต่อดีกว่า ขอปั่นเองแล้วกันนะคะทุกคนทุนแค่ ห้าพัน นะคะ ได้กำไรมา หนึ่งพันสองร้อย บาทแล้วนะ มาขอเบ็ดละ หนึ่งร้อย อีกทีดิ scatter เข้าเองโดยที่ไม่ต้องซื้อจะได้ไหมโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ เพลงเหี้ยอะไรเนี่ย เจอเกมซอมบี้แล้วปวดหัวเลยว่ะทุกคน เกมอะไรกันครับเนี่ยเฮ้ย โอ้ โอ้โห scatter bet ละร้อยไม่มาโว้ย ใจเย็นนะคะ ยังได้กำไรอยู่ เก้าร้อย บาท สำหรับเพื่อนนะคะที่อยากได้เครดิตฟรีนะคะ ลิงก์ ลิงก์อะไรล่ะ คำถามอยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมเลยนะคะ อาจจะแจกในเกมนี้ หรืออาจจะแจกในเกมถัดไปก็ได้นะคะ วันนี้ลงไปสี่เกมเลย <laughs> ลองดูนะคะเพื่อน ปั่นให้หูตาแตกกันไปเลยนะคะ ใครที่รอเครดิตฟรีอยู่นะ ฟังในคลิปให้ดีๆนะคะเพื่อน <laughs> สายปั่นก็มา เฮ้ย มาดิ เอาลืมปิดเสียงไว้นะคะ ขอโทษค่ะ มาดิทุกคน เบ็ดละร้อยมาดี เออ เฮ้ย มาว่ายังหมาน น้ำตาลเรียกพี่เลยไหมเนี่ย พูดอะไรงงไปหมดเลยนะคะ ง่วงนอน ฉันง่วงนอนแหมสัวซอยฉันแน่ <laughs> อย่าบอกนะว่า เข้าฟรีเบ็ดละร้อยไม่ได้ช่วยอะไรกูได้เลย ยังไงล่ะครับท่าน ยังไงล่ะครับท่านผู้ชม เบ็ดละร้อยจ่ายมาร้อยยี่สิบอยู่เลย มันใช่เหรอนี่ ไหนดูซิ ดูในกลุ่มหน่อยซิว่าทุกคนเล่นเกมอะไรกันแตกบ้างนะคะ เอ้ย เยยกซดนี่เขาสุดจริงๆนะเบ็ดสี่ร้อย สาวถ้ำเบ็ดสี่ร้อยจ่ายน้อยมากจริงเหรอเจ๊ เอาจริงๆนะเกมใหม่ถ้าใครยังคงเล่นอยู่ก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะทำเกมออกมายังไงก็ไม่รู้อ่ะ เอ้ยเกมวัวทองกำลังมานะทุกคน การในชาฟอร์จูนก็มานะคะทุกคน กำไร สามพันห้าร้อย มีทุนแล้วดิ มีทุนแล้วดิ กูศูนย์แห้งมันขึ้นน่วงน่วงวะ มันหน่วงหน่วงไหมทุกคน ไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะเป็นเพราะอะไร ไม่รู้จะแก้ยังไงนะ สำหรับใครที่เล่นอยู่ก็ควรจะ เดี๋ยวเดี๋ยวถามทุกคนก่อนนะว่าทุกคนเล่นแล้วค่าเดียวกันเนี่ยมันหน่วงบ้างไหม ถ้าไม่หน่วงก็คงจะเป็นที่สัญญาณบ้าน ดิฉันเองนะคะ ยังไม่โทษเขานะ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะทุกคน ฝนตกด้วยแหละมันแบบบอกไม่ถูกอะอารมณ์บดีเลย เฮ้ย เฮ้ย กำไรสี่เป็นสามเฮ้ย แข็งใจหน่อยพวก เจยกซดบอกว่าเบ็ดสี่ร้อยไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยปลื้มเลยนะคะ วันนี้จ่ายน้อยมากสาวทำ ขอเท่าเดียวพอเลย หน่วงขนาดนี้ขี้เกียจเล่นแล้วนะ ดูดิ กว่าจะผ่านไปแต่ละตาใจแทบขาด ใจแทบขาดตรงนี้ คนเด้อเลิกเลิกเลิก <laughs> เลิกเลยทุกคนแม่งเข้าหน้าท้อง <laughs> โอเคทุกคนเลิกเลยดีกว่านะคะสำหรับคลิปนี้ทุนมา ห้าพัน กำไร ห้าพัน นะคะ หกพัน ปัดเศษหน่อยละกันนะคะ ขัดใจอีช้อยเยี่ยงนัก โอเคนะคะทุกคน เดี๋ยวแจกกันในคลิปหน้านะคะ จะเล่นเป็นเกมอะไรนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปละ บ๊ายบาย บวก หกพัน พอแล้ว ซ้ำนี้ก่อน ไปถอนก่อนเด้อ ไปละ บ๊ายบาย